สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูง่ายๆค่ะ พี่น้องจะพามาทำบวบหอมผัดไข่นะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือกระเทียมค่ะพี่น้อง ผัดให้เหลืองหอมเลยนะคะ บวบหอมค่ะพี่น้องนะคะ ที่เฮาแกงอ่อมบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ เย้าปอกเปลือกออกนะคะ ข้อดีของเพิ่นคือเม็ดบ่หลายนะคะ ผู้เฒ่าที่เย้าดูแลนะคะ พี่น้องเพิ่นสามารถกินได้ เพราะว่ามันบ่มีเม็ดนะคะ ถ้าเป็นบวบเหลี่ยมนะคะ พี่น้องก็แซ่บคือกัน แต่ให้อันใดเฮาเลือกมาแก่ๆแน่ค่ะ เม็ดก็สิหลายนะคะ แต่อันนี้มันจะนุ่มไปอีกแบบนึงค่ะนะคะ นี่ค่ะ ผัดให้เหลืองหอมเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ไข่ลงไปนะคะ ไข่มื้อนี้เย้าใส่แค่ฟองเดียวเด้อค่ะพี่น้องนะคะ พี่น้องอย่าดราม่าเด้อค่ะ เพราะว่าบวบหอมนะคะ เวลาเฮาผัดแล้วมันก็สิยุบลงไปค่ะนะคะ ก็สิบ่เน้นไข่ปานใดค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็พวกเย้าก็มีกับข้าวอย่างอื่นอยู่นะคะ อันนี้ให้มีผัดผักซื่อๆเนี่ยแหละค่ะพี่น้องนะคะ ละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่บวบลงไปค่ะ อึบ นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ผัดไฟกลางๆไปเรื่อยๆค่ะนะคะ เดี๋ยวน้ำของบวบก็จะออกมาเองนะคะ พี่น้องอย่าฟ้าวเติมน้ำนะคะ แต่ที่สำคัญคือเราก็ต้องค่อยๆผัดนะคะ ไฟกลางๆอย่าแห้งเกินไปเพราะมันจะไหม้ขอบกระทะนะคะ พี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆได้น้ำบวบออกค่ะนะคะ ใครจะเปลี่ยนจากไข่เป็นหมูสับหรือว่าเป็นกุ้งสับก็ได้นะคะ พี่น้องสามารถเฮ็ดได้ตามใจเฮาเลยค่ะนะคะ คนผู้เฒ่าที่เย้าเบิ่งดูแลอยู่นะคะ พี่น้องเพิ่นสิมักอีหยังก็ซ่างที่ผัดกับไข่ ลาวจะมักกินเบิดค่ะ แต่ที่ลาวชอบคักๆก็คือแตงกวาผัดไข่นะคะ ลาวมักหลายค่ะนะคะ แต่ว่าซึ่งเย้านี่บ่มักเมนูอาหารที่ผัดกับไข่ ถ้ามักก็คือผัดฟักนะคะ บักฟักบ้านเฮาเลยค่ะ ผัดไข่อันนั้นมักอยู่ค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ หยอดน้ำลงนิดนึงค่ะ แค่นี้พอค่ะพี่น้องนะคะ ไม่ต้องเติมอีกเลยนะคะ อันนี้เติมกันกระทะไหม้นะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวตัวบวบเขาจะมีน้ำออกมาเสือเยอะเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ กับข้าวอย่างอื่นก็มีอยู่เด้พี่น้องนะคะ อันนี้เสริมซื่อๆค่ะ มื้อหนึ่งพวกเย้ากินข้าวนะคะ พี่น้องจะกับข้าวสามอย่างนะคะ ถ้ากินเบิดซุคนนะคะ พี่น้องนะคะ แต่ว่าให้กินแบบว่ายามเช้านี่จะเป็นอาหารอีสานนะคะ แต่ว่าถ้ายามบ่ายก็จะเป็นอาหารจานเดียวค่ะ ข้าวเหนียวส้มตำบ้างหยังบ้างค่ะ พี่น้อง แต่ว่าถ้ายามแลงนี่จะเป็นกับข้าวหลักๆเลยค่ะนะคะ จะมีอยู่สามอย่างนะคะ จะอิหยังก็ซ่างแกล้มกันเข้าไปค่ะนะคะ นี่ค่ะ เติมน้ำไปนำอีกจักหน่อยหนึ่งค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาขออนุญาตผัดไปเรื่อยๆ ให้บวบสุกจักคราวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพามาปรุงต่อค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง พอบวบเริ่มสุกนะคะ ทีนี้เยาก็จะปรุงค่ะนะคะ เยาก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะนะคะ มื้อนี้สิบ่ใส่หลายเด้อพี่น้อง ซุเทื่อจะสิตักเป็นช้อนๆ ใส่เลยค่ะนะคะ จากนั้นค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว เยาจะไม่ใส่น้ำมันหอยนะคะพี่น้อง เพราะว่าเยามีความรู้สึกว่าใส่น้ำมันหอยแล้วอาหารเฮาดำค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ อยู่นี่เขาเจ้าสิกินแบบว่าหวานเค็มนะคะพี่น้อง ตามใจเฮาเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะพี่น้องนะคะ เยาก็จะใส่แครอทเพิ่มสีสันนะคะ แครอทนี่สามารถใส่ได้อีกนะคะพี่น้อง มักจั่งใดก็ใส่ได้อีก เดี๋ยวเยาขูดใส่ก่อน ให้มันมีสีสันน่ากินนะคะพี่น้อง ถ้ามีแต่บวบนะคะ มันก็จะดูเป็นบวบขาวๆ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ จักนิดนึง ให้บวบเฮาสุกคักๆ เลยนะคะพี่น้อง เพราะว่าถ้าบวบเฮาบ่สุกนะคะ มันสิเฟื่อน มันสิขมนะคะ โอเคค่ะ เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง ไข่ฟองหนึ่งค่ะนะคะ หลังจากผัดใส่กับบวบแล้วนะคะ บวบเฮาสิยุบลงค่ะพี่น้องนะคะ ไข่เราก็จะดูเยอะค่ะนะคะ เอาละ เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อน หลังจากนั้นค่ะ อร่อย โอเคเลยค่ะ มีความหวานนิดๆ นัวหน่อยๆ หอมไข่ค่ะพี่น้องนะคะ ไปค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเยาสิตักเสิร์ฟใส่จานให้เบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ ผัดบวบใส่ไข่ เมนูง่ายๆ แต่อร่อยนะคะ ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ ผัดบวบหอมค่ะ บวบหอมใส่ไข่ <laughs> ใส่ไข่ค่ะพี่น้องนะคะ มันสิแซ่บกว่าบวบเหลี่ยมเด้อค่ะพี่น้องนะคะ บวบเหลี่ยมมันจะมีเม็ดหลายนะคะพี่น้องนะคะ บางอันก็สิฝักแก่แน่นะคะพี่น้องนะคะ แต่ว่าบวบหอมนี่ค่ะพี่น้อง มันจะนุ่มน่ากินค่ะ ปอกเปลือกออกจักหน่อยนึงนะคะพี่น้อง บวบหอมก็คือบวบบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ บวบที่เฮาอ่อมใส่ปูใส่ปลานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ เอามาผัดใส่ไข่แบบนี้ก็แซ่บค่ะ จะมีความหวานของตัวบวบด้วย แล้วเยาก็ใส่น้ำตาลไปด้วย ก็จะออกหวานๆ เค็มๆ นิดๆ ค่ะ แซ่บนะคะพี่น้อง สำหรับคนที่ชื่นชอบอาหารประเภทผัดใส่ไข่นะคะ ส่วนเจ้านายเยาค่ะพี่น้อง เจ้านายผู้เฒ่าลาวมักหลายค่ะพี่น้อง อาหารที่ผัดเกี่ยวกับไข่ค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าเยานี่บ่มักดอก แต่เยาเฮ็ดได้นะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้องนะคะ มาค่ะ กินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆ นะคะพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ นะคะ ข้อแตกต่างของบวบหอมนะคะพี่น้อง แซ่บหวานค่ะพี่น้อง มาค่ะ กินข้าวด้วยกันจ้า